สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะครับ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าชายชลนะครับ ข้อมูลการผสมและการตั้งชื่อนะครับ เป็นบอนที่แผลงมาจากอัปสรสวรรค์นะครับ เมื่อปีพศ สองห้าสี่ห้า นะครับของคุณวิเชียรสุดทูปนะครับ และได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในการประกวดที่สวนหลวงรเก้านะครับ จึงนำชื่ออาคารชายชลนะครับ สถานที่ประกวดนะครับ มาขอตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าสี่หก นะครับ อยู่ในตับสถานที่สำคัญในสวนหลวงรเก้านะครับ ลักษณะเด่นก็คือต้นสูงกว่า สามสิบ เซนนะครับ พื้นใบนะครับสีเขียวอ่อนนะครับ มีป้ายสีแดงสดทับเป็นบริเวณกว้างนะครับ มีเม็ดสีขาวกระจายทั่วใบ แต่บนป้ายสีแดงมีเม็ดสีขาวจะจมนะครับ กระดูกและเส้นนะครับ สีขาวนวลชัดเจนนะครับ ก้านใบสีขาว คอใบสีนวลครับ เป็นบอนที่สามารถปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับ